นี้เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมในพิธีเปิดนะคะเทศกาลกินเจนะคะร่วมงานโดยเฉพาะนะคะผู้
ผู้มีเกียรติทุกท่านครับเรียนสักครู่นะครับท่านประธานในพิธี เต็นท์ซึ่งจะเป็นที่ตั้งของโต๊ะบูชาพระกิวอ๋องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่าน
ในการ จัดงาน รักษาศีลกินเจ ในครั้งนี้ ด้วยเทอญ Nam mô Ban Lương Địa Bồ Tát, Nam mô Ban Lương Địa Bồ Tát. Sâu say tình cơ ngôn
มวลชนนะครับได้เก็บภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณพี่ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับ
ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว และกีฬา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมนายจารุวัฒน์ เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ในนามของจังหวัดสงขลาขอกราบเรียนว่ากิจกรรม เทศกาลกินเจของอำเภอหาดใหญ่ ได้จัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปี และถือเป็นหนึ่งในปฏิทินที่เราต้องจัดให้มีขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ของพี่น้องชาวหาดใหญ่ ที่สำคัญอย่างยิ่งในช่วงสภาวะของ ผลกระทบจาก การระบาดของโรคโควิด -19 ก็ทำให้ กิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆของอำเภอหาดใหญ่ได้รับผลกระทบไปด้วย
เยียวยาผลกระทบ ที่เกิดจากโควิด -19 และ ส่งเสริมสนับสนุนโครงการของ ทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็น ของคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยพุทธ และก็ประเพณีต่างๆโดยอย่างยิ่งที่ผ่านมาของคนไทยพุทธก็มีประเพณีหลายประเพณี ต่อเนื่อง
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาคุณนำพล พงษ์สุวรรณ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว 3 พันตำรวจเอกกฤษวิริยภาค ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านประพันธ์ ศรีสุวรรณ ท่านรองปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่คุณกรุณาทองแก้มนาค ท่านผู้นำองค์กรภาครัฐภาคเอกชนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ การกินเจปีนี้ภายใต้สถานการณ์ที่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามา รายได้จากการท่องเที่ยวก็จะลดลงประมาณ 50% แต่เราก็ต้องรักษาประเพณีต่อไปสิ่งสำคัญได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้สร้างงานสู่ชุมชนท้องถิ่น งานเทศกาลกินเจปีนี้ประกอบด้วยร้านอาหารเจอร่อย108ร้าน กลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยกลุ่มศาลเจ้าที่นำองค์พระเจ้าต่างๆมาร่วมในงานกว่า30ศาลมีการประกวดหนูน้อยเจียชายอายุระหว่าง 6-8 ปีการแข่งขันเชฟน้อยคู่หูเมนูเจอายุระหว่าง 8-10 ปี จะมีขบวนรถตกแต่งอัญเชิญองค์พระเทพต่างๆเข้าร่วมประกวดกว่า 60 คันมีขบวนม้าทรงองค์เกี้ยวพระกว่า 100 องค์มีขบวนเดินเท้าถือธงของประชาชนและลูกศิษย์ของศาลเจ้าต่างๆกว่า 1,500 คน
เทศกาลกินเจหรือเทศกาลกินผัก เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมาด้วยความศรัทธา ยึดมั่นหลักศาสนา ซึ่งจะก่อให้เกิดบุญกุศลเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเองและครอบครัว ผลที่ได้อีกประการหนึ่งคือการมีสุขภาพกายและสุขภาพจิต ที่ดีอีกด้วย ยังเป็นการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ ส่งเสริมอาชีพสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นที่ดีให้กับนักท่องเที่ยว กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวหาดใหญ่ สงขลาและจังหวัดใกล้เคียง โดยเฉพาะใน 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างสอย รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและอำเภอหาดใหญ่อีกทางหนึ่งด้วย
Association Federation of Songkhla to give the souvenir to Minister Tourism.
เดี๋ยวสักครู่
นะครับมือถือนะครับ
หลังจากที่ท่านช่างภาพสื่อมวลชนนะครับได้ภาพสมัยครับ พร้อมกันนี้นะครับ 3 2 1 เรียนเชิญครับ
3 และเทศกาลนะคะกินเจแอทหาดใหญ่นะคะก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
สวยงามและยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวครับ
3 2
3 2 1 เรียนเชิญครับ
1 ค่ะ
ปรบมือเป็นเกียรติอีกครั้งหนึ่งให้กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับในโอกาส
นิดนึงนะคะด้วยความเคารพค่ะ
นะครับสื่อมวลชนครับ ขณะนี้ท่านประธานนะครับจะทำการแจกขออนุญาตท่านไหนที่จะเป็นต้นแถว
ขออนุญาตนะคะ นอนนะคะเพราะอาหารนะคะวันนี้มีแค่ตรงนี้นะคะมีหลากหลายอย่างนะคะแล้วเราก็เตรียมนะคะมาพอสำหรับ
เดินมาเลยแถวเดินมาเลย เดินมาเลยค่ะข้างหน้านะคะ
มา
เข้ามารับเลยครับ เข้ามารับเลยครับ
มาเลยมาเลยสองมือเต็มไม่ต้อง